ครั้งนี้ผมจะใช้แม่แบบนะครับผมโอเคครับไปกันเลยครับให้ทุกคนกดตรงนี้ครับคำว่าดีไซน์นะครับผมจะเอาแบบเข้ามาก่อนนะครับ เป็นแบบนี้นะครับที่ผมเลือกไว้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ทีนี้เราจะมาลบผู้ชายคนนี้ออกไปนะครับ ผมทำยังไงได้บ้างครับ ผมจิ้มเข้าไปครับ จิ้มที่รูปภาพนะครับ ให้ทุกคนดูตรงนี้ครับคำว่า Effect นะครับเห็นไหมคำว่า Effect นะครับกดครับผม แล้วเลื่อนหาคำว่าตรงนี้ครับ Magic Grab นะครับผมตัวนี้นะครับเป็นบอลลูนครับจิ้มเข้าไปนะครับ ระบบก็จะทำการ generate นะครับ ให้เราเลือกนะครับจิ้มเลือกที่ตัวคนนะครับปุ๊บแบบนี้แล้วก็กดตรงนี้ครับคำว่าเลือก ระบบก็จะทำการ generate นะครับผม โอเคครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมมันจะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้เราสามารถเคลื่อนออกได้เลยนะครับ แต่ผมจะลบทิ้งนะครับ กดลบ เราจะเอารูปเราใส่แทนนะครับ ผมก็จะกดมาตรงนี้นะครับวงคำว่าอัปโหลดครับไปหารูปของเรามานะครับ ผมครับผมจะเลือกรูปนี้เข้ามานะครับ นี้ผมจะกดคำว่า Effect นะครับ เพื่อตัดพื้นหลังออกไปครับ กด remove background ครับ ได้มาแล้วครับทีนี้แล้วก็ปรับขยับขยับนะครับ ให้แบบโอเคแบบที่เราชอบนะครับ ผมปึ๊บปึ๊บก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้ตรงตัวหนังสือทุกคนก็ไปปรับตามใจชอบได้เลยนะครับ ลองไปเล่นกันดูครับ